ตายไปเป็นเปรต เรื่องผีเปรตนี้เกิดขึ้นนานแล้ว เป็นเรื่องของญาติชายห่างๆของผมอีกที เรื่องนี้ขอไม่ให้ชื่อจริงของคนที่ตายไปแล้วกลายเป็นผีเปรต ผมขอใช้ชื่อสมมติว่าหมออยู่ก็แล้วกัน ญาติของผมเล่าให้ฟังว่าเมื่อหมออยู่ยังมีชีวิตอยู่ในหมู่บ้านชนบทของจังหวัดในภาคอีสานแห่งหนึ่ง หมออยู่นั้นน่ะ แกเป็นหมอโบราณรักษาได้ทุกโรคนะครับ เป็นไข้โรคกระดูก ผีเข้า โรคที่คนถูกทำคุณไสย ทุกโรคก็คือโรคโบราณ หมออยู่เป็นผู้รักษาจะหายหรือไม่อยู่ที่ดวงชะตาของคนไข้ หมออยู่เป็นผู้ที่คนทั้งในหมู่บ้านและนอกหมู่บ้านในจังหวัดและจังหวัดใกล้เคียงนับถือกันมาก ไม่ว่าใครเจ็บป่วยหรือโดนคุณไสยก็ไปหาหมออยู่ โดยมากหายแทบทุกราย จึงมีชื่อเสียงโด่งดัง มีคนนับหน้าถือตา สมัยนั้นใครพูดถึงหมออยู่จะต้องร้องอ๋อทุกรายไป วันๆหมออยู่แทบไม่มีเวลาพักผ่อน เมื่อมีคนไข้มาก หมอปัจจุบันมีน้อย และเข้าไม่ถึงตามชนบท อีกอย่างบ้านของหมออยู่ใหญ่โตกว้างขวาง หมออยู่เป็นผู้มีอันจะกิน ไม่ต้องเดือดร้อนเรื่องเงิน คนไข้ คนถูกผีเข้า คนถูกเขาทำคุณไสย ไปพักบ้านหมออยู่ได้อย่างสบาย ทางที่จะไปบ้านหมออยู่ไม่ค่อยสะดวก ถ้าไม่เดินไปก็ต้องใช้เกวียน หรือใช้เลื่อนให้ควายหรือวัวลากอีลูกโขกเขกไปตลอดทาง จนถึงบ้านหมออยู่ สมัยนั้นตามชนบทยังไม่มีรถจักรยานถีบและรถจักรยานยนต์เหมือนสมัยนี้ ถนนก็ไม่เรียบร้อยด้วย จึงไปมาไม่สะดวก แต่คนไข้ทุกคนก็ชอบไปหาหมออยู่ ทั้งที่ทางไปมาก็ลำบาก ก็ต้องทน เพราะหวังอยากจะหายจากโรคที่เป็นอยู่ หมออยู่แกใจกว้าง โอบอ้อมอารี ช่วยเหลือคนเสมอ แต่เสียอย่างเดียวคือ แกชอบเล่นไสยศาสตร์ ทั้งทำไสยเวท ทุกชนิด คนที่ไปขอให้หมออยู่ทำคุณไสยในทางไม่ดี แกก็จะไม่ทำ จะทำให้เฉพาะที่ถูกที่ควรเท่านั้น ใครไปหาหมออยู่รักษา จะขอพักบ้านหมออยู่ได้ แต่ต้องเอาอาหารไปหุงหารับประทานเอง จะรับประทานของหมอไม่ได้ หมออยู่บอกว่า กินอาหารของหมอเหมือนกินหมอเข้าไปด้วย รักษาไม่ได้ ทุกคนที่ไปหาหมออยู่ จึงต้องเอาอาหารไปรับประทานเองทั้งนั้น ส่วนเรื่องค่ารักษานั้น ต้องยกคูครั้งละหนึ่งสลึง เมื่อคนไข้หายแล้ว ก็สุดแล้วแต่จะสมนาคุณ หมออยู่ไม่เรียกร้องเงินทอง บางคนมีเงินก็ให้มาก มีน้อยก็ให้น้อย บางคนไม่มีเงินก็ไม่ต้องให้ หมออยู่ไม่ว่าเพราะหมออยู่ใจดีอยู่แล้ว โดยมากที่ไปให้หมออยู่รักษาจะสมนาคุณทุกคน หมออยู่แกชอบเลี้ยงผี เลี้ยงกุมาร ผีพาย ผีตายโหง ใครจะหยิบของอะไรของหมออยู่ก่อนได้รับอนุญาตไม่ได้ หรือถ้าขโมยของจะโดนผีกุมาร ผีพายเคกหัวแรงๆทันที จนกว่าจะวางของนั้นคืน ไม่เฉพาะของในบ้าน ของนอกบ้านก็เหมือนกัน เช่น ข้าวในนา หรือพืชไร่ ถ้าขโมยขนจะถูกตี และหาทางออกจากบริเวณนั้นไม่ได้ จนกว่าหมออยู่จะมาถึงไร่และนา และอภัยให้ ทุกครั้งที่คนชอบทดลองหรือขโมยก็โดนตีทั้งนั้น หมออยู่อายุยืน อยู่จนแก่ ถึงได้ถึงแก่กรรมไปเอง เมื่อหมอถึงแก่กรรมแล้วไสยศาสตร์ก็เสื่อมลง ผีกุมาร ผีพายจึงได้ออกจากบ้านไปผุดไปเกิด หมออยู่ชอบเล่นไสยศาสตร์ไสยเวท จึงมีบาปติดตัว ถึงแม้ทำบุญก็ยังมีบาป ตายแล้วกลายเป็นผีเปรต พอตกกลางคืน คนในหมู่บ้านจะได้ยินเสียงร้องโหยหวนของเปรตหมออยู่แทบทุกคืน คนในหมู่บ้านนั้นกลัวกันมากๆ ถึงเวลากลางคืน ไม่มีใครกล้าออกไปไหนคนเดียว ถ้าจำเป็นจริงๆ ต้องชวนเพื่อนไปกันหลายๆคน บางทีลูกหลานหมออยู่ก็ทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้ หมออยู่เคยเข้าสิงคนในหมู่บ้าน เหมือนกับที่เขาเรียกว่าผีเข้า แล้วว่าลูกหลานทำบุญให้น้อยเกินไป ไม่พอกิน ลูกหลานหมออยู่จึงได้ทำบุญกรวดน้ำไปให้เสมอ หลังจากนั้นไม่นาน เปรตหมออยู่ก็หายไปจากหมู่บ้าน ลูกของหมออยู่ได้ไปหาที่ทรงเจ้าดูว่าเปรตหมออยู่หายไปไหน เจ้าทรงก็บอกว่า เปรตหมออยู่ไปหากินแถวโรงพยาบาล เพราะว่าในโรงพยาบาลมีของให้หมออยู่กินอย่างอิ่มหนำสำราญ คนป่วยที่โรงพยาบาลมีมาก ญาติคนป่วยได้บนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ผีสางในโรงพยาบาล ให้ช่วยคนป่วยหายเร็วๆ เมื่อคนป่วยหายแล้ว ญาติของคนป่วย จะได้นำเอาอาหารมาตั้งไว้แก้บนในเขตโรงพยาบาล เปรตหมออยู่จึงได้กินอย่างอิ่มหนำสำราญ ถ้ามีหญิงมีครรภ์แก่ไปคลอดลูกที่โรงพยาบาลนี้ รู้เรื่องเปรตหมออยู่ ญาติของคนไข้จะบนเปรตหมออยู่ ขอให้คลอดลูกง่ายๆ เมื่อคลอดแล้วแข็งแรง จนหมอให้กลับบ้านได้ ก่อนกลับต้องนำอาหารไปไหว้เปรตหมออยู่ บางรายเมื่อคลอดแล้วกลับบ้าน โดยไม่ได้นำอาหารไปไหว้เปรตหมออยู่ พอถึงบ้านเด็กที่เกิดใหม่ก็ตัวร้อนเป็นไข้ทันที อาจจะถึงแก่ชีวิตก็เป็นได้ บางรายยังโชคดีไม่เป็นไร บางคนไม่ได้บุญก็คลอดลูกยาก ญาติของฉันได้ไปคลอดลูกคนโตที่โรงพยาบาลนี้เมื่อพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก หลังจากแข็งแรงแล้ว หมอที่โรงพยาบาลให้กลับบ้านได้ โดยไม่ได้นำอาหารไปไหว้เปรตหมออยู่ เพราะไม่ทราบเรื่องเปรตหมออยู่ เมื่อกลับถึงบ้าน ลูกก็ตัวร้อนไม่สบายทันที เด็กเอาแต่ร้องอย่างเดียว เพื่อนบ้านมาเยี่ยมและเล่าเรื่องเปรตหมออยู่ให้ฟัง ญาติของผมเมื่อทราบเรื่องจึงนำอาหารไปไหว้และขอขมาต่อเปรตหมออยู่ ลูกก็หายตัวร้อนทันที โดยไม่ต้องไปหาหมอที่ไหนมารักษา ต่อมามีคนสร้างศาลให้อยู่ในโรงพยาบาลนั้น แต่ญาติไม่ทราบว่าใครเป็นผู้สร้าง เปรตหมออยู่ได้อยู่ที่ศาลานั้นตลอดไป ศาลนั้นปัจจุบันนี้ก็ยังอยู่ แต่เปรตหมออยู่ยังจะเฮี้ยนอยู่หรือเปล่าก็ไม่ทราบ อาจจะไปผุดไปเกิดแล้วก็ได้ เพราะไม่ได้ข่าวอีกเลย